ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิดที่คนป่วยกันเยอะมากคือไอเรื้อรังเพื่อนๆ ใครที่ไอ 6 เดือนกว่าเหมือนยายมอง หลายคนที่แจ้งยายมองว่าบางคนเป็นปี บางคนเดือนกว่า บางคน 2 อาทิตย์ คือยายมองไอจนคิดว่าตัวเองเป็นวัณโรคเนาะ กินยาแก้ไอไปหาหมอจากโรงพยาบาลซื้อยามากินเอง ทั้งแบบสมุนไพรแบบไม่สมุนไพรทุกอย่างเพื่อนๆ มันไม่หายไอจนตาโปน ไอจนเสียงแหบเสียงแห้ง ไอจนอั้นฉี่ไม่อยู่ ไอจนเหมือนคอมันจะแตกอะเพื่อนๆ ไอจนคิดว่าตัวเองเป็นวัณโรค รีบหารางจืดมากินนะเพื่อนๆ การกินก็ง่ายมาก มันก็จะมีหลายยี่ห้อเนาะ แต่ยายมองจะอยู่ใกล้ศีรษะอโศก ยายมองก็จะซื้อของศีรษะอโศกมากิน แล้วก็เขาจะมีขายที่ร้านขายสมุนไพรใกล้บ้าน เขาก็จะมีของอภัยภูเบศรมากิน ก็ไม่แพง 75 บาท 80 บาท เพื่อนๆ กิน 2 เม็ดก่อนอาหาร เช้ากลางวันเย็น กิน 3 วันพอ อย่ากินต่อเนื่อง มันหายตั้งแต่วันแรกแล้วเพื่อนๆ แล้วทีนี้วัคซีนโควิดมันจะสะสมในร่างกายเรา มันจะออกไม่หมดนะเพื่อนๆ เราจะมีอาการอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะ แต่ถ้าใครมีรางจืดที่บ้านแบบเป็นใบเนาะ ก็เก็บ 5-7 ใบมาต้มกับน้ำ 1 ลิตร ต้ม 15 นาที เอากากออก แล้วก็เอามาดื่ม 1 แก้วกาแฟก่อนอาหารเช้าเย็น ก็จะหายไอเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากจะล้างพิษก็เอารางจืดเป็นใบอะมาต้มอาบล้างพิษได้เพื่อนๆ แล้วทีนี้อาการต่างๆที่เกิดจากที่เราฉีดวัคซีนโควิด มันไม่ใช่ไออย่างเดียว มันไม่ใช่กินแล้วจะหายอย่างเดียวนะ มันเข้าไปทำให้ภูมิในร่างกายของเราอ่อนแอเพื่อนๆ เดี๋ยวหลายๆคนจะมีอาการเหมือนบ้านหมุนเลือดหนืด เหมือนหัวใจเต้น หายใจไม่ค่อย หายใจยาวไม่ได้ มันจะมีอาการเหนื่อย เหนื่อยมากๆ มันไม่ใช่เหนื่อยจากอาการทำงานนะ การเหนื่อยจากการทำงานเรารู้ แต่มันเหนื่อยเหมือนไม่มีแรงเลยอะเพื่อนๆน่ะ มันจะมีอาการภูมิแพ้ต่างๆ ผิวแห้งคันคะเยอ หลายอาการตามมาเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าใครยังไม่ป่วยรีบไปหารางจืดมากินเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็สตรีมีครรภ์หรือสตรีในระยะให้นมบุตร ก็อย่าทานนะเพื่อนๆ เพราะมีผลต่อลูกต่อทารกเนาะ